วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศวัดเก่าแก่ริมคลองบางกอกใหญ่ เป็นวัดที่มีทั้งประวัติศาสตร์และศิลปกรรมที่งดงามที่มีมาอย่างยาวนาน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวัดที่ไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไป แต่วัดแห่งนี้นะครับก็มีสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้วัดใดๆเช่นกันครับ และวัดแห่งนี้ก็มีอดีตซ้อนทับหลายยุคหลายสมัย ที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยมีพระคุณเจ้าผู้มากเมตตา และวาจาสิทธิ์มาประทับรอยธรรมเอาไว้อีกด้วยนะ บอกว่าด้านในในโบสถ์เนี่ยสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะทางด้านขององค์พระด้วยที่รับกับจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็มีผลงานต่างๆ ที่ถูกแสดงถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก สวยงามมากนะสวยเกิน พระอุโบสถที่งดงามของวัดถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตตามศิลปกรรมไทย ภายในมีจิตรกรรมตะการตา เน้นงานศิลปะแห่งยุคสมัย แสดงเรื่องพุทธประวัติ และภาพเทพนมครับ และภายในวัดเองก็ยังมีวิหารพระพุทธไสยญาติที่ประดิษฐานพระนอนองค์ใหญ่ และเบื้องหลังของวิหารหลังนี้ เคยเป็นที่ตั้งของสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า วิหารคล้ายนิมิต เป็นวิหารที่หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์พระเกจิอาจารย์จากนครศรีธรรมราช พระผู้มีวาจาสิทธิ์เป็นหนึ่ง มาทำพิธีใหญ่ให้กับสถานที่แห่งนี้ครับ และสถานที่ที่เราคุ้นหูกันดีว่าเป็นแหล่งของกินชื่อดังในกรุงเทพ ที่นี่คือตลาดพลู และตลาดพลูนี้นะครับก็คือหนึ่งในย่านเก่าแก่ที่สุดของฝั่งธนบุรี ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งแต่กรุงธนบุรีเป็นราชธานีครับ และแต่ก่อนที่นี่นะ ไม่ได้ขายแต่ของกินอย่างเดียว ที่นี่ยังเป็นตลาดซื้อขายไม้ไผ่ติดคลองบางกอกใหญ่ ที่พ่อค้าต่างถิ่นเดินเรือเข้ามาเพื่อมาซื้อพลูหรือไม้ไผ่เป็นลำอีกด้วย และสถานที่เรามาในวันนี้ก็คือ วัดเวฬุราชิณ วัดในฝั่งธนของเมืองกรุงครับ ต้องบอกว่าสถานที่เราจะพาทุกคนไปในวันนี้นะครับ เป็นวัดพระอารามหลวงที่อยู่ในย่านชุมชนดั้งเดิม ที่เติบโตมากับประวัติศาสตร์ ที่มีทั้งศาลเจ้า ร้านอาหารรุ่นคุณปู่คุณย่านับร้อยปีขึ้นไป มีบ้านไม้ริมคลอง และเรื่องราวอีกมากมายที่เล่ากันปากต่อปาก และต้องบอกว่าสนุกยิ่งกว่านิยายอีกด้วยนะ ประวัติของวัดที่เรามาในวันนี้นะ เดิมใช้ชื่อว่าวัดท้องคุ้ง ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามครับ โดยเจ้าพระยาพลเทพ เอี่ยม ชูโต และคหบดีพร้อมชาวบ้านบางยี่เรือ จนกระทั่งได้ถวายวัดให้เป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่สี่ และพระราชทานนามวัดให้ใหม่ว่า วัดเวฬุราชิณ ที่มีความหมายว่าวัดไผ่หลวงครับ อยู่ข้างในที่วัดเวฬุราชิณแล้วนะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะอยู่ที่แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นพระอารามหลวงนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บรรยากาศข้างในวัดเวฬุราชิณนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งวัดในกรุงเทพมหานครนะ ซึ่งก็อยู่เขตฝั่งธนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลาย ๆ วัดที่อยู่ติดๆกันนะครับ ผมตั้งแต่วัดปากน้ำนะหลายๆท่านอาจจะรู้จักเพราะว่าวัดปากน้ำเนี่ยจะมีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะทุกคนนะ เช่นเดียวกันนะวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดเวฬุราชิณนะครับ วัดที่มีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นจากภาษีไม้ไผ่นะครับผม ตอนนี้ผมก็พาทุกคนนะฮะจะมาเดินดูบรรยากาศของวัดเวฬุราชิณนะฮะว่าบรรยากาศของวัดแห่งนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับวัดพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับผม เรียกได้ว่าพระอุโบสถของวัดเวฬุราชิณเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทย มีหลังคารถสองชั้น มุงกระเบื้อง มีช่อฟ้าบรรยากาศที่สวยงามครับ คือจะบอกว่าสมฐานะกับพระอารามหลวงอย่างยิ่งก็ว่าได้ และถ้าหากได้เข้ามาข้างในและได้กราบพระประธานแล้ว ลองเงยหน้าขึ้นมองผนังรอบด้าน และจะรู้ถึงผลงานสุดวิจิตร ซึ่งก็มีภาพเหล่าเทพนม มีภาพพุทธองค์ที่กำลังทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังโปรดพุทธมารดา และภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจของชาวพุทธ ซึ่งก็คือภาพพระพุทธเจ้าผจญมาร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เป็นภาพที่ไม่ได้แค่ยกอดีตมาเล่าเท่านั้น แต่ทั้งหมดนี้กำลังสอนธรรมให้กับผู้ที่ย่างกายเข้ามาในเขตพุทธวาสแห่งนี้ครับ ตรงนี้ใจกลางอุโบสถนะฮะแล้วก็จะมีวิหารทั้งสี่หลัง ซึ่งก็จะอยู่ในแต่ละมุมนะฮะนี่หลังที่หนึ่งหลังที่สองนะครับผมอยู่ทั้งสี่มุมเลย แต่ว่าวิหารเนี่ยไม่ได้เปิดนะทุกคน อืม เหมือนตรงนั้นจะมีเป็นหน้าบันเป็นรูปพญานาค แต่ว่าเป็นภาษาออกเป็นทางภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินดูรอบๆนะครับของพระอุโบสถ ก็เรื่องของความสะอาดเรื่องอะไรเนี่ยดีมากนะอันนี้ประทับใจมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็จะมีเป็นเจ้าที่ที่เขาดูแลนะครับ ตกแต่งสถานที่ดูแลความเรียบร้อยความสะอาดนะฮะที่นี่คือพระอารามหลวง บรรยากาศดีมากทุกคนสวยมากนะฮะ เนี่ยนะครับหลวงพ่อคล้ายท่านเดินทางมาเพื่อที่จะมาฉลองวิหารนะครับหรือที่เรียกว่าเป็นวิหารที่มีชื่อว่าวิหารนิมิตนะและตอนนั้นเองก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหานะสาธุชนที่เดินทางเข้ามาอยากจะมาต้อนรับหลวงพ่อแล้วก็มารับของศักดิ์สิทธิ์กับหลวงพ่อท่านนะฮะว่ากันว่าในวันนั้นเนี่ย คนเนี่ยทะลักเข้ามาหาท่านเพื่อที่จะเอาพระที่ท่านแจกเนี่ยว่ากันว่าแล้วท่านก็แจกพระเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยนะคือไม่ได้ห่วงเลยใครได้เท่าไหร่ท่านแจกแจกแจกแล้วคนก็แน่นมากันแบบเยอะมืดฟ้ามัวดินปรากฏว่าประตูวัดเนี่ยที่ ประตูวัดที่เป็นทางผ่านเนาะเขาว่ากันว่าพังเลยนะครับผม แจกพระจนประตูพังและเรื่องนั้นก็มีที่แบบพูดกันเยอะมากนะฮะแต่ตอนนี้นะวิหารคล้ายนิมิตเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นหลวงพ่อพุทธไสยาสน์แล้วนะครับตอนนี้ ที่ด้านหน้าพระอุโบสถมีพระเจดีย์สีขาวองค์หนึ่งที่คนเก่าแก่ได้เล่าไว้ว่าพระเจดีย์นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บรักษาของสำคัญมีทั้งพระพิมพ์และอัฐิของครูบาอาจารย์พระกรรมฐานและทุกคืนวันพระก็เคยมีคนเห็นแสงสีขาวออกมาวนเวียนรอบพระเจดีย์บางคนเห็นก็เลยคิดไปว่าน่าจะเป็นแสงไฟฟ้าแต่สำหรับคนที่เคยเข้าไปกราบอธิษฐานใกล้ๆกลับรู้สึกถึงความเย็นวาบถึงขั้นจับจิตกันเลยทีเดียวนะ ออกมาตรงนี้ จะเห็นว่ามีพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ นะครับ ท่านประดิษฐานอยู่ซึ่งแน่นอนนะแต่ก่อนตรงนี้คือวิหารคล้ายนิมิตแต่ปัจจุบันนี้เป็นวิหารพระพุทธไสยาสน์นะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งจุดที่หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นสายมูหรือว่าจะเป็นสายเสริมสิริมงคลก็จะเข้ามาขอพรเอาสิ่งดีๆนะครับกลับติดตัวไป และจุดที่ผมพาทุกคนมาอยู่กันอย่างบริเวณนี้คือวิหารพระนอนนะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเวลามีเรื่องทุกข์ร้อนใจ ก็จะมานั่งทำใจสงบยังวิหารพระนอนตรงนี้นะครับแล้วว่ากันว่านะครับพลังของพุทธบารมีนะครับไปช่วยเหลือในเรื่องของใครที่เข้ามาแล้วอยากให้ท่านช่วยในเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องการเดินทางโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มาขอพรในเรื่อง ต่างๆหลายๆด้านการงานการเงินอะไรก็ว่ากันไปนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยเดินทางมาที่นี่นะครับแล้วก็เจอสิ่งอัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนได้ฟังพร้อมกันในคลิปนี้ครับ ย้อนกลับไปในสมัยหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ท่านเคยธุดงค์ขึ้นมาถึงฝั่งธนและก็ได้จำพรรษาระยะสั้นๆที่วัดแห่งนี้และตอนที่ท่านอยู่นะครับท่านเคยให้โอวาทแก่พระภิกษุที่อยู่วัดนี้พร้อมทั้งกล่าวคำอธิษฐานต่อหน้าพระนอนองค์นี้ว่าผู้ใดมีศรัทธาสวดมนต์ทุกคืนใต้ร่มพระองค์นี้แม้โรคภัยหรือเคราะห์กรรมใดจะพึงทุเลาเบาลงแล้วก็มีหลายคนนะครับได้พบปาฏิหาริย์นั้นและพุทธคุณของพระนอนองค์นี้ก็เป็นที่รู้จักกันว่าศักดิ์สิทธิ์เกินคำบรรยายไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องงานความรักหรือแม้กระทั่งขอให้พ้นจากเจ้ากรรมนายเวร ลองไปดูบรรยากาศทางด้านมุมต่างๆของวัดนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราชมอีกแน่นอนครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับก็จะมีความงดงามมากๆทางด้านศาสนสถาน มีพระอุโบสถมีพระวิหารนะครับที่สวยงามลงตัวมากๆแล้วก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในยุคสมัยรัชกาลที่สาม แล้วก็เข้าไปสู่ในช่วงรัชกาลที่สี่แล้วก็ได้ถวายวัดยาพลเทพเนี่ยหรือเอี่ยมชูโตเนี่ยท่านเป็นขุนนางที่มีความร่ำรวยมั่งคั่งจากภาษีนะครับภาษีไม้ไผ่ แล้วก็นำเงินมาสร้างวัด พอสร้างเสร็จปุ๊บเลยถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่สี่นะฮะทุกคนและพระองค์ก็เลยพระราชทานซึ่งแต่ก่อนเนี่ยวัดอ่ะชื่อวัดใหม่ท้องคุ้งเพราะว่าตามทางกายภาพของวัดเนี่ยตั้งอยู่บริเวณคลองบางกอกใหญ่นะอืมแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นจุดศูนย์รวมของคลองนะบริเวณนั้นก็เลยเรียกว่าวัดใหม่ท้องคุ้ง แต่พอถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่สี่พระองค์ก็ได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดเวฬุราชิณนะครับ อันนี้คือวิหารอีกจุดหนึ่งของ ในส่วนของพระอุโบสถนะทุกคนซึ่งวิหารน้อยเนี่ยจะตั้งอยู่ทั้งสี่มุมเลย คือด้วยความที่วิหารน้อยทั้งสี่หลัง เฮ้ยเปิด ว้าว อ๋อข้างในก็จะมีพระประธาน นะฮะประจำวิหารหนึ่งองค์ตรงนี้หนึ่งองค์นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่เหลือจะเป็นเช่นเดียวกันหรือเปล่า เออแล้วก็จะมีรูปบรรพบุรุษที่ น่าจะมีอุปการะกับสถานที่ตรงนี้เนาะ แต่แน่นอนครับตรงนี้มีพระประธานหนึ่งองค์ตอนนี้ทางวัดก็กำลังเตรียมงานนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนาะซึ่งก็ตรงกับวันวิสาขบูชาแล้วก็มากันในวันนี้ก็จะเห็นแบบเจ้าที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มจัดเตรียมพื้นที่เอาต้นมงต้นไม้นะครับเอามาประดับรอบพระอุโบสถนะฮะทุกคน นี่ก็พยายามเดินดูรอบๆนะจะบอกว่าวัดที่มีประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องเล่าที่เป็นประวัติแล้วก็ เรื่องของตำนานความลี้ลับด้วยนะซึ่งหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้แต่ผมอยากจะมาถ่ายทอดเล่าทุกคนได้ฟังเพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นพื้นที่เก่าฝั่งธนนะและย่านนี้เองก็มีวัดนะครับหลายๆวัดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นวัดพระอารามหลวงเป็นวัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นวัดที่ ทุกคนอ่ะอาจจะเคยเดินทางเข้ามายังเขตนี้เพราะว่าผมว่าย่านนี้มันมีเสน่ห์ในเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนเนาะแล้วก็วิถีชีวิตที่ยังคงอยู่ นะครับในยุคสมัยก่อนก็คือยังอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็บรรยากาศเวลาเข้ามายังพื้นที่เนี่ยมันจะลืมเรื่องของความแออัดของความเป็นเมืองมันจะเห็นว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยแล้วก็มีลำคลองมีการสัญจรโดยเรือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนี่ยยังคงมีอยู่สถานที่แถวนี้นะฮะเขาเรียกว่าฝั่งธนเสน่ห์ฝั่งธนนี่ชอบมาก เราก็พยายามเก็บบรรยากาศของวัดนะฮะว่ามีจุดไหนอะไรยังไง ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องนะฮะหรือว่าตกหล่นสำหรับคนที่เคยมาแล้วนะต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการมาครั้งแรกจริงๆ ประกาศเวฬุราชิณแขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเนื่องด้วยมีผู้ที่หวังดีกับทางวัดได้ร้องเรียนไปยังสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเรื่องการบริหารจัดการจอดรถภายในบริเวณวัดเวฬุราชิณโดยมีการเก็บค่าจอดรถแล้วไม่ออกใบเสร็จให้ผู้ที่มาจอดจึงทำให้ผู้ที่มาจอดไม่เข้าใจว่าบุคคลดังกล่าวเก็บค่าจอดรถแล้วให้ไปกับใครเกรงว่าทางวัดนั้นจะเกิดความเสียหายจึงได้มีการร้องเรียนดังกล่าวอ๋อคือง่ายๆว่าก็มีคนเนี่ยเหมือนแฝงตัวเข้ามาทำเป็นตัวเหมือนแบบเป็นเจ้าที่ และแน่นอนฮะก็มาเก็บตังค์นะกับที่จอดรถ เออ อันนี้ก็นะครับเขาเรียกว่าพวกที่มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบจริงๆคือจะบอกว่าลานจอดรถของวัดเวฬุวันเนี่ยวัดเวฬุราชิณเนี่ย มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะ แล้วก็การที่จะเก็บค่าอะไรเงี้ยคือเจ้าที่เขาก็มีแหละแต่ก็มีพวกเขาเรียกว่าแฝงตัวนะครับทำตัวเนียนๆมาเก็บ เออช่างกล้านะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณส่วนหลังของวัดนะ หลังของวัดก็จะเป็นลานจอดอีกจุดหนึ่งมีลานจอดเพิ่มอยู่นะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มาจอดรถกันนะ ซึ่งเราเองอ่ะจอดด้านหน้าเลย อันนี้ต้องเข้ามาข้างในถึงจะ เห็นว่ามีที่จอดรถ บริเวณท้ายวัดนะฮะตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงเรือนะฮะที่เขาผ่านไปพอดีเลย ที่นี่ก็จะมีบรรยากาศที่มีการสัญจรของนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยววัดเที่ยวกับบรรยากาศชุมชนนะครับมีร้านอาหารร้านคาเฟ่แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเดินชมในหลายจุดนะครับของคลองสายนี้นะคลองบางกอกใหญ่นะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามีวัดหลายๆวัดนะฮะที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนไทยและคนต่างชาติเลยนะเราบอกว่าเป็นที่นิยมมากๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะเป็นชุมชนของการท่องเที่ยวนะครับ ป้ายก็มีบอกว่าอย่านำสิ่งของมาวางไว้บริเวณนี้ทางวัดกำลังจะปรับพื้นที่ให้สวยงามโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยขอบคุณ แต่สิ่งที่เห็นคือ ทะแดม นะอาจจะมีป้ายมาติดที่หลังเนาะนะครับอาจจะมาที่หลังแต่ของเนี่ยเขามาทิ้งไว้ก่อนหน้านั้นแล้วแต่จะบอกว่า ต้นโพใหญ่ๆนะท้ายวัดเนี่ยเยอะนะ เยอะต้นเลยทุกคน นู่น นะอันนี้หลังเข้าไปในเขตเขตชุมชนแล้วนะครับอันนี้ขอบเขตวัดนะ แต่จะบอกว่าแบบ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะอยู่หลังวัดทั้งนั้นเลย ถึงวันนี้วัดเวฬุวาชินอาจจะไม่คึกคักเหมือนบางวัดนะแต่ก็ยังคงเป็นสถานที่พักใจของผู้ที่มีความศรัทธาทุกเรื่องจากอดีตที่ผ่านไปคือเสียงของธรรมที่กำลังเตือนเราว่าความสงบไม่ใช่ความว่างเปล่าและพลังของความเชื่อก็ไม่เคยหายไปจากวัดแห่งนี้แม้นาทีเดียว วัดไผ่หลวงของพระราชา พาทุกคนมาในโซนของย่านตลาดพลูมาอัปเดตสักหน่อยนะจริงๆเราเคยมาแล้วตอนสัก เหมือนปีที่แล้วนะ กลาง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 ปีแหละเออมาหาของกิน ตอนนี้รู้สึกว่าเขาทันสมัยมากขึ้นทุกคน เอ๊ะข้างบนนี้คืออะไรอ๋อนี่คือถนนใหญ่ อ๋อนี่คือถนนข้าม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าย่านนี้เป็นแหล่งของกินขึ้นชื่อของกรุงเทพซึ่งแต่ก่อนนั้นนะครับก็มีชาวจีนข้ามพ้นทะเลเข้ามาอาศัยในย่านนี้กันเยอะเลยนะมีทั้งคนจีนแต้จิ๋วฮ่องกงฮกเกี้ยนและก็ไหหลำที่อยู่ร่วมกันเพื่อที่จะค้าขายไม้ไผ่ทำสวนและก็ปลูกบ้านไม้ริมคลองคือต้องบอกว่าอยู่ร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นจริงๆครับ คือตลาดพลูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของตลาดที่รวบรวมของกินโบราณหายากนะหลายอย่างเลยเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนนะก็จะเห็นที่นี่นะเพราะว่าตรงเนี้ยขึ้นชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าถ้าใครมายังฝั่งธนเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักตลาดพลูนะจะนึกถึงตลาดตลาดพลูเลยว่าถ้าเกิดหิวข้าวอยากจะซื้อของกินอ่ะมาต้องมาที่นี่เท่านั้นเลย ตอนนี้ก็มายืนหลบหลบแป๊บหนึ่งนะทุกคน อากาศตอนนี้รู้สึกว่าฟ้านี่มืดมาแล้วนะครับคาดว่าน่าจะอีกไม่นานนี้ก็คงจะตก แต่ถือวันนี้ก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะที่ได้พาเพื่อนๆไปยังวัด เวฬุราชันเวฬุราชินเออนะครับก็ถือว่าพาเพื่อนไปชมวัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวัดที่มีขนาดพื้นที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เลยได้พาเพื่อนๆได้ชมทุกจุดของวัดต้องบอกว่าเป็นวัดหลวงที่มีความสวยงามมากๆนะทั้งด้านศิลปะประติมากรรมจิตรกรรมฝาผนังที่อลังการมากๆเลยแล้วก็มีเรื่องมีตำนานกับหลวงปู่คล้ายนะครับหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะ <coughs> เป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับMIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมคลิปหน้านะฮะจะพาเพื่อนไปที่ไหนอะไรยังไงนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะที่ผมจะสถานที่ที่สำคัญนะที่มีตำนานมีเรื่องเล่าหรือว่าสถานที่ไหว้พระทำบุญท่องเที่ยวนะฮะและจะพาเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ